สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prime Global Asset นะคะ อย่างที่ทุกๆคนรู้กันดีค่ะว่าช่อง Prime Global Asset เนี่ยจะพาไปตะลุยหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดวิลล่าแล้วก็พูลวิลล่านะคะ ราคาตั้งแต่ไม่เกิน 5 ล้านไปจนถึง100กว่าล้านเลยเราก็มี และวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ THE BASE Central Phuket นะคะ แน่นอนค่ะว่าทำเลตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นทำเลทองเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เซ็นทรัลค่ะ จะไปไหนจะช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ตรงนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ และห้องนี้ค่ะที่ปอกำลังจะนำเสนอ ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นห้องที่สวยมาก สไตล์วินเทจวินเทจแบบจีนๆหน่อยๆนะคะ ห้องนี้มีพื้นที่ 26.58 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เฟอร์เนี่ยนะคะให้ครบเลยค่ะ อย่างที่ทุกๆคนเห็นในวิดีโอนี้ เดี๋ยวปอจะพาไปทัวร์ห้องกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับห้องนี้ถูกใจใครไหมคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจอยากจะนัดมาดูก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมาก ไปกระทู้เพียง 5 นาที แล้วก็ในเมือง 5 นาทีวงเล็บถ้ารถไม่ติดนะคะ เรายินดีพาทุกๆคนมาชมห้องนี้ค่ะ ราคาก็ดีดีไม่เกิน 3 ล้านบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตามที่ปอบอกก็ติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดว่าคลิปหน้าเราจะพาไปดูที่ไหนเนี่ย ต้องกดกระดิ่งนะคะ เพราะมันจะแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย